จะไม่ค่อยอยากบังคับเท่าไหร่ก็เลยไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นว่าออกมาทำงานด้วยกัน เพราะว่าเราไม่ได้อยากเหมือนฝืนให้ออกมาทำอะไรที่ไม่ได้อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้ว่าเขามาสนุกเขามา enjoy ได้อย่างเงี้ยก็คือพอจะรับบีบได้สักสองสามข้อก็ให้ทำพอประมาณอย่างวันเนี้ยก็คือพอจะคุยกันได้ ก็วันนี้เขาก็บอกว่าถ้าเขาเสร็จพิธีการบนเวทีเขาขอเล่นตามอำเภอใจเขา ไม่ได้ train มาประมาณหนึ่งค่ะ เพราะว่า คือ จะไม่ค่อยอยากบังคับเท่าไหร่ก็เลยไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นว่าออกมาทำงานด้วยกัน เพราะว่าเราไม่ได้อยากแบบ เหมือนฝืนให้ออกมาทำอะไรที่ไม่ได้อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้ว่าเขามาสนุกเขามา enjoy ได้อย่างเงี้ยก็คือพอจะรับบีบได้สักสองสามข้อก็ให้ทำ
สามคนกังวลใครที่สุดครับ
สามคนนี้สัก อ่า
สามคนกังวลใคร
กังวลใครเหรอคะก็
ก็คนตัวเอง
กังวล <laughs> อาจจะกังวลตัวเอง ว่าจะแปลงร่างหรือเปล่า
เออ
แต่เหมือนน้องเก
ค่ะ
แล้ว
ลก็แบบเหมือนเป็นงานตั้งแต่
ค่ะ
งานแรกเลยยิ้มแบบ
ก็รู้ว่าต้องยิ้มแต่ว่าเขาก็จะได้แบบแป๊บหนึ่ง period หนึ่งเด็กอะค่ะก็เขาก็จะเพราะว่าเหมือนเราเขาก็เริ่มรู้เรื่องแล้ว เราก็จะ brief เขาว่าแบบเดี๋ยววันนี้มาเจอเจเจนะ เดี๋ยวให้พาเขาไปเขาก็ตั้งแต่อยู่บนห้องแต่งตัวแล้วเขาก็แบบเมื่อไหร่จะไปแม่ไปไปไปอะไรอย่างเงี้ยอยากออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเวลาถ่ายรูปเขาก็จะแบบไหนอะเจเจไหนอะไหน
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยพอประมาณอย่างวันเนี้ยก็คือพอจะคุยกันได้
ตั้งแต่ตอนตื่น
แล้วก็สัญญากันว่า เสร็จแล้วก็จะให้เล่นเต็มที่เลย
มีอัดฉีด
แต่ตัดสินใจ
ยังไงไหมคะเสร็จงานแล้วเดี๋ยวแม่จะอย่างนั้นให้
ไม่ได้มีอัดฉีดอะไรค่ะก็แค่คือเขาก็ชอบอยู่แล้ว เพราะว่าปกติต่อให้เราไม่ได้มางานแบบนี้เราก็มีไปเล่นไปแบบอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็วันนี้เขาก็บอกว่าถ้าเขาเสร็จพิธีการบนเวทีเขาขอเล่นตามอำเภอใจเขาอะไรเงี้ย
แต่ตัดสินใจรับสี่คนพร้อมกันพี่ชมคิดหนักคิดนานไหมคะว่าเออจะ work ไหมจะไหวไหม
เอาอยู่ไหมอะไรอย่างงี้
ก็อย่างที่บอกว่าต้องดูรูปแบบงานอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าพิธีกรรมหรือว่าพิธีการมันมากไปกว่านี้มันแล้วเราต้องแบบบังคับให้เด็กแบบว่าอ
ตามกัน
ไม่กรอบ
ยู่ในกรอบมากๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเอาไม่อยู่ อาจจะไม่ได้ตามความคาดหวังของคุณลูกค้าอะไรเงี้ย
อ่า
หลายคนเลยมองว่าค่าวิ่งเล่นน่าจะเกินครึ่งล้าน
เออ
กาวิ่งเลย
อ่า
ก็สมน้ำสมเนื้อ
ค่ะสมน้ำสมเนื้อค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นงานแรกของน้องเกลที่มาเราได้ตังค์
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
อย่างนี้พี่ชมเห็นรู้สึกไงว่าเจ๊สามารถเป็นคนในวงการได้หนึ่งคนแล้วเพราะรับแขกยิ้มนู่นนี่นั่น
<laughs>
รับแขกมา
เออ
จริงๆคิดว่าแบบ charisma ได้แต่ว่าอาจจะมี
ค่ะเออ
attitude diva นิดนึงอันเนี้ยอาจจะต้องแบบ
อ่า
อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะต้องขัดเกลา
ค่ะ
ขัดเกลานิดนึงค่ะ
แต่เหมือนน้องเกลได้พี่ชมมาเยอะความเป็น star ความเป็นแบบ friendly อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอย่างที่บอกจะมี attitude diva นิดนึงแบบ
อ๋อ
ไม่ อะไรเงี้ย
สมกับคำว่าเจ๊เหรอคะ
ซึ่งเรา ใช่ซึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องค่อยๆค่อยๆสอนค่อยๆอะไร
อ่า
แล้วอย่างวันนี้ทีมหลังบ้าน
เงี้ย
support เยอะไหมคะขนมาแบบว่ามาช่วยดู
ก็วันนี้ เฉพาะพี่เลี้ยงสาม เฉพาะพี่เลี้ยงสาม แล้วก็มีเพื่อนๆที่แบบสนิทกันอยู่แล้วก็มาเป็นกำลังใจมาช่วยดูช่วยแบบวิ่งไล่
หลายคนมองเจว่าเจแข็งแกร่งเป็นเด็กผู้ชายเลย
<laughs> ค่ะ
สามารถต่อสู้กับพี่แฝดได้
เกินขวบ 9
ใส่ลุยใส่ลุย
ค่
เดือน
ใส่ลุย
ะ ค่ะก็พอโตมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เนาะในบ้านก็มีแต่เด็กผู้ชายแล้ว แม่ก็ไม่แทบจะไม่ค่อยซื้อของเล่น ให้แต่ส่วนมากจะมีแต่ เพื่อนๆน้าๆป้าๆที่ซื้อของเล่นผู้หญิงมาให้แต่ว่าตื่นเช้ามาก็ยิงปืนกับพี่แล้ว
ใช่ คือไม่มีค่อยมีความเป็นหญิงเท่าไหร่หมายถึงว่าความหวานหวานเป็นลูกสาวสาวอะไร
ค่ะ ใช่แล้ว ก็มีแม่เป็นแบบนี้ด้วยซึ่งก็ไม่ได้หวานมากแต่ว่าเราเองก็พอเรามีลูกสาวเราก็พยายามปรับตัวนะเพราะเราก็กลัวว่าลูกเราจะ ไม่มีความอ่อนหวานเลย ก็พยายามแบบ คือพูดกับเกลเนี่ยคือพูดเพราะกว่าใครในโลกแล้ว พูดกับลูกเพราะสุดๆเพราะว่าอยากให้เขาแบบซึมซับบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ดูเหมือนเขาเล่นเล่นเหมือนเด็ก
เพราะหลายคนมองว่าถ้ามีลูกสาวพี่ชมจะแต่งเหมือนเป็นตุ๊กตาบาร์บี้แต่ดูจากวันนี้แล้วก็น่าจะ
ค่ะ แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์อะก็ บางทีเขาก็ใส่เสื้อแบบเสื้อที่รับมรดกมาจากพี่เขา กางเกงเสื้อรองเท้ากระเป๋าอะไรเงี้ยแต่ว่าบางวันก็ แม่ก็ให้ใส่เดท แต่เวลาเขาใส่เดทเขาก็หมุนตัวนะ เขาก็รู้ค่ะ
เขาก็ไม่ได้แบบว่าเรียกว่าหนูไม่ใส่กระโปรงอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ
วันนี้สบายใจไหมลูกทั้งสามคนดูเข้ากันได้เป็นเหมือนแบบว่า
ก็สบายใจสบายใจแต่ว่าก็เต็มก็ดูดิยังไม่หยุดเลยอ่ะเต็มที่มากเลยค่ะ
พลังเยอะมาก
ใช่
เรามีกังวลหรือว่าเตือนอะไรกับพี่ๆไหมครับได้กับน้องอย่าแรงมากน้องเป็นผู้หญิงนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเด็กผู้ชายอะไร
อ๋อพูดทุกวันพูดแบบปากเปียกปากแฉะพูดแบบ พูดจนเหมือนคนแบบพูดไปเรื่อยอ่ะแบบว่า <laughs> แต่ช่วงว่า
เป็น autopilot
แต่ชมว่าคนที่เป็นแม่แล้วมีลูกชายอ่ะก็จะเข้าใจอ่ะว่ามัน แล้วเอาจริงๆ nature เราไม่ใช่คนจุกจิกไม่ใช่คนชอบพูดอะไรซ้ำซากปากเปียกปากแฉะแต่ว่าพอเรามาเป็นแม่ของเด็กผู้ชายก็กลายเป็นเหมือนเราเป็นคนขี้บ่นอ่ะเหมือนพูดไปเรื่อยแต่มันต้องพูดอ่ะ
พอมันมี nature นั้นมาถามตัวเองไหมว่าทำไมฉันต้องพูดอยู่คนเดียวพูดอยู่นั้นพูดจนแบบ
แล้วเขาเข้าใจไหม
ถามตัวเองตลอดเพราะว่าเวลาอยู่กับพ่อพ่อก็ไม่ห้ามเลยก็จะแบบ
ดีไซน์
ถ้าเขาเห็นลูกเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมองด้วยสายตาภูมิใจ อะไรเงี้ยว่าแบบลูกแบบ
ในขณะที่แม่
แมนเนาะอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ ลูก active ลูกแบบอะไรเงี้ยเขาก็จะแต่เราก็จะแบบ เราก็จะผู้หญิงอะเราก็จะนึกถึงอันตรายนึกถึง ต่างๆนานา
แล้วป้ากับยูเขาดูเข้าใจไหมครับว่าแบบน้องเป็นผู้หญิงต้องเบาๆหน่อยอะไรเงี้ย
เข้าใจแต่ก็ลืมค่ะเข้าใจถามว่าเข้าใจไหมคิดว่าน่าจะเข้าใจแต่ว่ามันลืมอะ
ก็เลยต้องพูดบ่อยๆห่วงเออ
อ่ะแล้วถ้าใน part ความเป็นพี่ชายเขาดูแลน้องยังไงบ้างในมุมที่เราเห็นแล้วโดยที่เราไม่ต้องถามแล้วว่าเอ้ยเขาก็สามารถดูแลได้
เหมือนสายตาเขาก็ห่วงน้องนะ
ก็จริงๆพี่สายกับเกลเนี่ยเคมีเวลาเขาเล่นเขาจะ ตอนเช้ามาเขาตื่นมาเขาก็จะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันสองคน เขาก็จะเล่นกันได้ยุบางอารมณ์เขาก็จะมีอยากเล่นกับน้องแต่ว่ามันเหมือนแบบคลื่นมันไม่แบบ มันไม่มันจะไม่นี่กันบางทีพี่ยุก็จะรำคาญน้องบางทีน้องก็จะรำคาญยุอะไรเงี้ยก็จะมีแบบ
ได้ยินใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยกันอ่ะแบบก็ปกติแต่พี่สายเขาจะ เหมือนคลื่นเขาเป็นคลื่นเดียวกันมากกว่า
อ่าแล้วเมื่อกี้ยูบอกว่าพี่ชมดุมาก
ค่ะ
อ่า
หลายคนไม่เคยเห็นภาพนี้สำหรับเราว่า
อันนี้ไม่ได้ ยืนยันไหมว่าไม่ได้บีบจริงๆโด
จะดุเหมือนในละครหรือว่าจะดุแบบไหนหรือจะดุใน part แบบไหน
ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็จะพูดเปล่าเปล่าเปล่าอย่างเงี้ยเวลาเขาทำอะไรแบบ
อ่า
เวลาเด็กผู้ชายอ่ะเวลาทำอะไรเสี่ยงเวลาที่มันเราดูแล้วว่า บางทีเราก็รู้แหละว่า มันอาจจะไม่เป็นอะไรหรอกแต่มันต้องพูดไปก่อน ระวังนะอะไรเงี้ยมันต้องมี
เออ
ถ้าเราไม่พูดแล้วใครจะพูด
อ่า
เหนื่อย
ถูกไหม
ใช่ใช่
มีเหนื่อยไหมเหนื่อยแบบเหนื่อยจังเลยจังเลย
บางทีก็เหนื่อยบางทีก็แบบไม่พูดเลยก็มีเพราะว่าแบบพอแล้วเหนื่อยแล้ว
ปล่อยจอยอย่างเงี้ยปล่อยไหลไปเลย
ปล่อยบางทีก็ปล่อยไหล
แล้วเขากลัวพี่ชมไหมอ่ะเขากลัวไหม
อะไรนะคะ
แล้วเขากลัวไหมน่าดู
เขากลัวพี่ชม
ชมว่าถ้าแบบร่างหนึ่งร่างสองเนี่ยไม่กลัวค่ะไม่กลัว
มีรากสามด้วยเหรอครับ
มีร่างสาม
มันมีหลายร่างแหละ
ร่างไหนที่เป็นไม้ตายค่ะ
เลเวลไหนถึงจะแบบจะนิ่ง
อ่า
คือแม่ก็ต้องแบบ สวมบทบาทนักแสดง
อ่
อ่ะถ้าเทียบกับละครที่เราเล่นมาเราเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
า
ตัวไหน
ใช่ก็ต้องใช้ skill การ
การนักแสดงมาช่วย
อ่
แสดง
ไม่ใช่ฟ้ารักพ่ออย่างนั้นไม่ใช่
าอ่า
ไม่ใช่ก็ต้องอาจจะต้องมี skill การแสดงนิดนึงว่าเอ้ยจริงจังมากอะไรอย่างเงี้ยจริงจังมากอะไรอย่าง
เลยาอย่างนี้หรอ
การแสดงช่วยเราได้
นั้น ใช่
อ่า
ถามถึงที่เป็นไวรัลที่น้องเกลกินแมลง
กินแมลงทอด
อ๋อค่ะ
เป็นไวรัลอยู่วิถีคุณหนู
<laughs>
ได้ไงคะคือเขาชอบหรือยังไงพี่ชม
ตอนนี้เขาทานทุกอย่างแหละค่ะ
อืม
ก็เหมือนก็ดูหุ่นนี่ใช่ไหม
แน่น
ก็
เราจะเมาลูก
เออ
คือเห็นพี่ทานอะไรก็อยากทานเห็นแม่ทานอะไรก็อยากทานค่ะก็จะเป็นอย่างนั้นก็อาจจะมีคนทานให้ดูก็อยากทานบ้างแต่ว่าเขาไม่รู้หรอกว่า
มันคืออะไร
มันคือแมลงหรือมันต้องอีหรือว่ามันต้องอะไรแล้วเราก็ไม่ได้สอนก็ให้ลองทุกอย่าง
อ่า
ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
มีอะไรที่เขาไม่ชอบบ้างคะ
ไม่มีนะคะ
กินได้หมด
เขาก็ใส่เขาก็อาจจะใส่ปากแต่ว่าบางอย่างเขาก็ใส่แล้วก็
อยู่ได้
อาจจะเคี้ยวๆนิดหน่อยแล้วก็คายขี้เกียจกลืนอะไรเงี้ยมีบ้างค่ะแต่ว่าจริงๆก็ไม่
อ่า
เห็นว่าจะแบบ คือใครกินอะไรก็ขออ่ะ
แต่อย่างแมลงนั้นคือ favorite เลยไหมคะแบบชอบเลยไหม
ไม่ได้ถึงกับไม่ได้คือจริงๆก็มีแค่อันนั้นนะที่แบบเพราะมันก็เอาจริงๆก็ไม่ได้ทานบ่อยนะคะที่บ้านแต่ว่าถ้ามีแหล่งที่มาที่ชัวร์ว่า
อ่า นั่นนะ กินได
แบบไม่ได้แบบ
้ อันตราย
สเปรย์ยาฆ่าแมลงแล้วตายแบบอะไรเงี้ยก็จะไม่ทานก็ระวังเหมือนกัน
แต่ถ้าหยิบมันน่ารักตรงนี้พี่ชม
เก็บ
กะจังหวะกล้องยังไงครับบอกว่า
อันนั้นชมไม่ได้เป็นคนถ่ายนะจริงๆแล้วน่าจะเป็น
อ๋อเหรอ
ทีมงานสักคนหนึ่งแบบจังหวะ
อ่า
ไป
ค่ะ
แต่งหน้าทำผมกันที่บ้าน
อ่า
พี่ชมว่าจะมีโอกาสถามหาเมนูนั้นอีกไหมอะคะ
เขายังไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรใช่
อ่า เห็นไวรัลใช่ไหมคะว่าคนแซวเยอะแบบว่าลูกเสร็จลูกอารยากินวิถีตัวแม่กินอะไรอย่างเงี้ย
วิธีตัวแม่
อ๋อค่ะ
เออ แล้วคนก็ชมการเลี้ยงลูกพี่ชมอีกแล้วว่าชิว
ค่ะก็ให้ทานหมด
ๆอืม
ทานทุกอย่างแม้แต่ อะไรที่เรารู้ว่าเนี่ยมันมีประโยชน์นะผักผลไม้แต่ถ้าเขาไม่ทานนะก็จะไม่บังคับแต่บางทีก็ย้อนกลับไป offer ใหม่แบบแกล้งทำเป็นลืมกินไหมกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางทีเขาก็กลับมากินอะไรเงี้ยค่ะ
ถามถึงเรื่องที่ไปออกรายการแล้วร้องไห้
อ๋อเรื่องป้าเจี๊ยบ <laughs> ค่ะ
เจี๊ยบซึ้งเลย
เป็นไงคะแบบความรู้สึกนะ moment นั้น
ณ moment ต
แต่เราร้องไห้ละ
อนออกเลยเหรอคะ ก็พยายามจะไม่ร้องค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นคืออ่ะ
เป็นการดูแลกันและกันอย่างดีที่สุดของพี่ชมเอง
ก็คือเขาก็ให้เราหมดไงชมก็ให้เขาหมดแต่ว่า จริงๆ กับคนใกล้ตัวกับบริวารนะชมก็จะเป็นสไตล์นี้หมดอยู่แล้วค่ะก็ชมว่า สำหรับชมนะชมมองว่า สิ่งที่ราคาแพงที่สุด คือความซื่อสัตย์
อืม
ความซื่อสัตย์มันเป็นคุณสมบัติที่ มันตีเป็นเงินไม่ได้ต่อให้มีเงินเยอะมากจะจ้าง จะ recruit ใครมาทำงานให้ก็ได้แต่ว่าต้องเงินเท่าไหร่ถึงจะซื้อความซื่อสัตย์ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นชมให้คุณค่ากับเรื่องของความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้พี่ชมเปรียบป้าเจี๊ยบเป็นอะไรใน
ก็เป็นคนในครอบครัวก็เป็นคนในครอบครัวจริงๆ
ที่ขาดไม่ได้
ใช่
อย่างป้าเจี๊ยบเขาก็ไม่เคยจะขออะไรพี่ชมเลย
ก็ไม่นะเขาก็ไม่เคยขอเพราะว่าจริงๆชมก็คิดว่า ก็ไม่เคยต้องให้ ไม่เคยต้องให้ขออะไร
จ้ะ
อ่า
เออให้ก่อน
ใช่เรา
เติมเต็ม
ดูแลแบบ องค์รวมเลยอ่ะ
ได้มานั่ง recap หรือว่าดูด้วยกันไหมคะอู้
ไม่ได้ต่างคนต่างดูต่างคนต่างดู
อ่า
เออ
คิดว่าเขาก็อาจจะไม่ได้ดูเพราะว่านางอาจจะไม่รู้ว่าต้องไปเปิดดูที่ไหนแต่ว่า
อ่า
IG นางเล่นอยู่นางก็อาจจะเห็นแบบ
feedback
นางอาจจะเห็นเป็นแบบเป็นพวกแบบคลิปเป็นรีลสั้นๆอะไรเงี้ย
คลิปมาสั้น
แล้วมาพูดอะไรไหมมาพูดอะไรไหม
อย่างพี่ชม
ไม่ได้พูด
อย่างพี่ชมเองไว้ใจ กับป้าเจี๊ยบในการดูแลน้องๆขนาดไหนคะ
ก็อย่างที่เห็นล่ะค่ะไว้ใจขนาดไหนก็อย่างที่เห็นเพราะว่า คือเขาไม่ได้คิด แบบ พี่เลี้ยงกับน้องหรือว่า แบบลูกจ้างอะแต่เขาคิดแบบ mindset เขาเป็นคนในครอบครัวจริงๆเพราะฉะนั้นเวลา คือมันคือ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับน้องเขาเป็นการตัดสินใจเขาจะ based on สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเด็กไม่ใช่ว่าอุ๊ยแบบนี้เขาไม่ทำดีกว่าเพราะเดี๋ยวเขาจะซวยเดี๋ยวจะมาว่าเขาอย่างนั้นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าเขาเอาสิ่งที่แบบที่ดีที่สุดสำหรับเด็กจริงๆ
แล้วว่าพี่ชมบอกน้องๆยังไงบ้างแบบกับป้าเจี๊ยบอะไร
ชมว่าเด็กเขารับรู้นะเขารับรู้เองเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็คือเจอแล้วแล้วเขาก็เห็นว่าชม treat เขายังไงคือทำให้ดูทำให้เห็น
ก็คือน้องก็คือเคารพป้าเจี๊ยบเหมือนที่เคารพแม่
ใช่มันมากกว่าที่เราจะบอกเขาว่าคนนี้เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะหนูต้องรักเขามากๆเลยนะแต่ว่าเขาเห็นนะว่าเราปฏิบัติต่อกันยังไง
แล้วอย่างที่พี่ชมแบบไปดูแลลูกป้าเจี๊ยบให้ด้วยป้าเจี๊ยบเขามาว่ายังไง
จะไม่ค่อยพูดอะไรกันจะไม่ค่อยแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันสนิทกันมากอ่ะมันอยู่ด้วยกันแบบ ตลอดเวลา24ชั่วโมงแทบจะ24ชั่วโมง ก็เลย มันเลยไม่ได้พูดกันตรงนี้มันเห็นกันอยู่แล้วอ่ะมันไม่ต้องพูดอ่ะ
แล้วอย่างปีใหม่นี้ ให้ของขวัญเป็นยังไงไหมคะป้าเจี๊ยบ
ไปถามป้าเจี๊ยบเอง
อ่า
ป้าเจี๊ยบค่ะ
สมน้ำสมเนื้อไหมคะ
สมน้ำสมเนื้อนะ
พี่ชมถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเทปหมอช้างล่าสุด ที่แบบแม่แอฟบอกว่าที่ดูดวงว่าแม่แอฟจะมีแฟนแต่พี่ชมบอกว่าฉันรู้แต่วันนั้นแล้วว่ามีแฟน
จำไม่ได้อะ
วันที่หมอช้างทำนายอ่ะเมื่อปีที่แล้วทำนายว่าพี่แอฟอ่ะจะมีความรัก แล้วพอมาปีนี้ว่ามันใช่หมดชมเลยบอกว่ารู้แต่วันนั้นว่าแม่มีความรักอยู่แล้ว
อ๋อ จำไม่ได้หรอฉันพูดหรอ
เออ
เอาหรอ
เอาแม่รู้ตอนไหนดีกว่า
เอาจริงๆรู้พร้อมทุกคน
อ้าวแต่หลายคนบอกแม่คือผู้หนึ่งในเก็บความ
แม่เสียงสูงค่ะแม่
แม่เสียงสูงมาก
ลับเหมือนพี่หนุ่มกรรชัย
รู้พร้อมทุกคนจริงๆ
ไม่ระแคะระคายหลังบ้านก่อนเลยเหรอแม่
ละแคะ
เออ
แล้วยังไงบ้างแล้วเราแคะมะ
แต่เขาไม่ยอมขาย
เราแคะ
แต่แม่
เหรอ
มะ
คลายความสงสัยไหมคะ
ถามว่าระแคะไหมก็ระแคะแต่ว่า ในเมื่อเขาไม่ได้พูดอะไรเราก็ไม่ชอบทำให้ใครไม่สบายใจ
อ่า
หน่อยชมไม่ชอบทำให้ใครก็ตามลำบากใจ แต่ถามว่า หลังจากเหตุการณ์หลังจาก ที่มาสัมภาษณ์กันวันนั้นน่ะงานนู้นน่ะ
อ่า
แล้วก็รายการเติ้ลด้วยอะไรด้วยแล้วก็ นางก็บอกว่าแม่ขอบคุณนะที่แบบวันนั้นสัมภาษณ์แบบดีอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชมรู้ได้ไงเพราะว่าพี่แอฟค่อนข้างเป็นคนนิ่ง
เออ
การแสดงออกค่อนข้าง
มันระแคะระคายยังไง
ไม่มากมาย
ว่าเป็นคนนี้
แล้วเรารู้สึก
คือชมอ่ะไม่มีโอกาสได้คุยกับแม่แบบสองคน เพราะว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2มันในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ว่าแบบเงียบกริบมันก็มีต่างๆนานากันมากมายอยู่บนเวทีก็ติดไมค์กันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ไม่เคยมีโอกาสได้คุยกันแต่ว่า เหมือนมีบางครั้งที่แบบเหมือนเรา ไลน์คุยกันเรื่องอื่นแล้วเหมือนแม่แบบ
หลุดเหรอ
อยากจะบอกไม่ใช่หลุดแต่เหมือนเขาเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเขาเคยอยากจะบอกอะไรเราแต่ว่าเราอ่ะก็ยัง ไม่ถามต่ออะไรเงี้ย
แต่ ว่า ได้รับสัญญาณแล้ว
แต่เราก็ได้รับสัญญาณแล้วว่าแม่คงมีความรักแหละอะไรเงี้ย
แต่ว่าอยู่บนเวทีพี่ชมก็แซวถูกทุกดอกเลยนะ
ชง ตลอด
แองจี้
อ๋อ
สคริปต์เหรอคะ
สคริปต์ทั้งสิ้นสคริปต์ทั้งสิ้นใช่จริงๆสคริปต์ชี้นำจริงๆสาบาน
เอาเหรอ สคริปต์ชี้นำ เออ
จริงๆ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างพอเห็นแม่แอฟเขาดูแบบสุกผิวแก้มเป็นลูกพีชเลยหน้า
ก็ดีใจค่ะดีใจกับเขาอ่ะก็มีโอกาสได้ บอกกันตัวต่อตัวแล้วว่าดีใจที่เห็นแม่มีความสุขจริงๆ
ได้เจอน้องนนท์
วันเลี้ยงปาร์ตี้
วันปาร์ตี้ได้บอกอะไรเขาไหมครับ
วันนี้ได้หลายประเด็นเหมือนกันนะ
ได้ say hi ไหม say hi ไหม
เรียกเหลืออีกสองนะคะ
<laughs>
เออ
ก็ได้เซฮายค่ะนิดนึงค่ะ
ฝากฝังยังไงไหมคะบอกนนท์ยังไงไหม
ไม่ได้ฝากฝังไม่ได้อะไรเรื่องของเขาเราไม่ยุ่งไหม
แต่ถ้าเป็นเรื่องของเราคือตรงที่ว่าพ่อใส่ล้านหนึ่งเราจะใส่เท่าไหร่ถ้าเขาจะแต่งเพราะว่าเขารู้สึกว่ารับคำท้านี้เรากดดันมะ
ไม่เกี่ยว
ไม่
<laughs> ออกประกาศตรงนี้เลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> เชิญพ่อคนเดียว
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ถามถึงเรื่องพี่เมย์คุณแม่นิดนึงปีใหม่
อ๋อค่ะโอ้ยายค่ะ
ยายเป็นไงคะ
ค่ะ
ยังไงครับปีนี้คือจัดเต็มเลยเหมือนกันค่ะแม่
ตั้ง
ก็ จริงๆเขาอยากได้อะไร ก็ให้อยู่แล้วทีเนี้ยแกมาบอกว่าแกอยากได้รถกระบะ
อ่า
เอาไว้ขนของ
คนภาค
ใช่แกมาบอกว่าแกอยากได้รถกระบะเพราะว่าแกเกรงใจรถคันเก่าที่แกใช้อยู่ที่แกเพราะแกขับไปสวนทุกวันแล้วแกก็ขนปุ๋ยขนดินขน
ค่ะ ขนเอง
ผักขน อะไรผลิตผลทางการเกษตรของแกอะไรเงี้ยแล้วแกก็บอกแกเกรงใจรถ
เออ
แกใช้รถยุโรปอยู่แล้วแกก็รู้สึกว่ามัน
อ๋ อ อาจจะไม่เหมาะ
มันไม่ใช่
มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะ
อยากขับกระบะ
อ่า
คิดไหมคะว่าแบบลูกจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
คงไม่คิดค่ะเขาแค่เปรยๆแล้วมันก็เป็นจังหวะที่มันปลายปีพอดีแล้วก็ทำรายการครบปีหนึ่งแล้วก็มีผลประกอบการที่น่าพอใจ
อ่าโบนัสเหรอ
แล้วก็
แต่โบนัส
อันนั้นก็เงินต่างหากสตางค์ที่แกทำได้แบบงาน tie-in ต่างๆเขาก็ได้ของเขาแล้วก็อ่ะแล้วก็มองว่าก็ในเมื่อตรงนี้มันเป็นความสุขเขาอะไรเงี้ยก็เอาให้มัน
เต็มที่เลย
เต็มที่ไปเลยค่ะ
แสดงว่าเขาก็มี skill ในการขับกระบะเกียร์กระปุกเกียร์ออโต้อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวโทษ
ใช่
ทำทอง
เขาก็ ขับได้อ่ะ
อ๋อไม่ได้ยังขับกระบะเองอยู่เหรอพี่ชม
อะไรนะ
ยังขับรถเองอยู่เหรอ
ขับรถเองค่ะ
อืม
ก็คือยังคงคอนเซปต์เหมือนเทปแรกก็คือใส่แหวนเพชรทำสวน
แต่ว่ามีแถม
แต่ขับกระบะนะ
อ่า
คือตอนเห็นก็คือตั้งหลักได้เลยแบบกรี๊ดกรี๊ดแป๊บเดียว
ก็งงมากเขาบอกว่าแต่ว่าแต่ moment นั้นมันแบบว่า มัน จะพูดยังไงมันประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะเวลาเราเห็นแบบว่าความสุขของแบบของเขาความดีใจอะไรเงี้ย
เขาดีใจ แล้วเปย์กระเป๋าไปด้วยแถมมาขับรถ
ก็พาไปช้อปปิ้งเพราะว่าตั้งแต่แกแบบ บ้าทำสวนก็ไม่ค่อยเข้าเมืองนะก็พา
วันนั้นคือเขาจิ้มเอง
ไปซื้อกระเป๋าเขาก็เลือกของเขาเองแล้วก็ไปซื้อพีทอะไรของแกอะไรเงี้ยชุดอิเซ่อะไรของแกอะไรเงี้ยค่ะปกติก็จะ ปีหนึ่งก็จะพาไป 2-3 ครั้งไปอัปเดตอะไรเงี้ย
อ่ะอย่างปีนี้ขึ้นเงินเดือนให้ไหมคะ
กำลังพิจารณาอยู่
อ๋อ
โอเคครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
<laughs> เดี๋ยวขอดูผลประกอบการ
โอเค
กี่เปอร์เซ็นต์
พี่ชม
อัปเปย์ผู้จัดการด้วยให้ของขวัญผู้จัดการ
อ๋อเหรอคะ อ๋อให้นางให้ข่าวเหรอคะ
มีคนกระซิบหนูมาเมื่อกี้
อ๋อ
หัวแฉะกันหมดแล้ว
ก็มันเป็นช่วงปีใหม่อ่ะมันก็เป็นเทศกาลที่แบบ
หัวเปียก
มีคนดูรูปด้วย
หัวเปียก
หัวเปียก
พี่โยโร
ค่ะปีใหม่ก็เป็นช่วงที่แบบเราก็ รายจ่ายเยอะ
เออแล้วสามีให้อะไรเราไหมคะ
ช่วงโบนัส พูดถึงก็ยังเลยนะ
พูดได้เลยค่ะ
ทวงเลยค่ะ
ใช่ไม่ยังไม่เห็นได้โบนัสเลย
อ่า